วันนี้ผมเอางานมาทำที่บ้านพักคนชราด้วย
เนี่ยเนี่ยได้
พี่พี่อ้วนไม่มีเงินในบัญชี
เหลือ
ได้เลย
เก็บตรง
คือพี่แค่โอนยี่สิบบาท
โยนี
เอาพี่อ้วนจะไป
พวงมาลัย
ธนาคารพี่อ้วนนี่ไง
แล้วก็ศิวลึงเก็บโยนี
เออ ได้เลย
ศิวลึง พวงมาลัย ต้องเก็บ แล้วก็นิ้วเท้า
ไหน
นิ้วมือ
มีเท่าไหร่
ยี่สิบเนี่ยที่พี่โอนเมื่อกี้ที่ที่เติมให้ยี่สิบบาทแล้ว
ของพี่แคปหน้าจอ
ไม่รู้
ต้องเก็บ
ที่พี่ ต้องหายไปไหน
แต่ว่าพวกนี้ต้องใช้สมาธิเก็บนานหน่อย เดี๋ยวผมเอาลาย
พี่เคยแคปแคปหน้าจอ
วันนี้เอาลายเนื่อง
ข้างตัว
ลวดลายที่เราปั้น มาใส่ฐานดีกว่า
ข้างตัว
เดี๋ยวทำให้ดูเอาลายเนื่องมาใส่ฐาน
แคป พี่ว่าต้องไปที่ธนาคารเลยพี่ว่า
พิฆเนศ โอเคครับ
โอ้
อยู่บ้านพักคนชรา
แต่มันมียี่สิบบาทพี่จะประกอบได้ใช่ไหม
วันที่สิบเอ็ดแล้ว
เนี่ย
ที่ในในนั้นอยู่อะไร
พี่ตุก
เดี๋ยวเข้าไปที่ตัวอะไร หาเลยครับ ยี่สิบ
ทำไมบัญชีไม่มีของ
อ๋อ
มาลุยงานกันดีกว่า
เข้าไปเรื่องใหม่นี่แปลใหม่หรือเปล่า
ไม่ใช่กรุงไทยพี่อ้วนอ่ะเมื่อกี้หนูโอนไปให้ยี่สิบบาทแล้วตังค์ไปไหนล่ะ อ๋อ
เข้า
ห่อข้าวมากินแม่ห่อข้าวมาให้
พี่อ้วนมานี่หนูรู้แล้ว พี่อ้วนไป คิว อาร์ code คิว อาร์ code มันจะต้องหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วก็มีเศษ พี่อ้วนต้องให้ไปเอา คิว อาร์ code มัน
หมุนไม่ตรงอ่ะ
ไปทางนี้ใช่ไหม
เออเดี๋ยวพี่
พอแล้ว
บาท